แต่น้องครับอีกนิดนึงครับ ข้อ4ครับ รถไฟ ไล่กัน การที่รถไฟจะไล่ทันกันเนี่ยน้องไล่สวนทางกันได้เนี่ยคือรถไฟขบวนที่2เนี่ยจะต้องทำไมครับเร็วกว่ารถไฟขบวนแรกเดี๋ยวพี่ขอดูคำของเขาหน่อย นะ พี่ตกภาษาไทยพี่เลยต้องขอดูคำกับชาวบ้านหน่อย ชาวบ้านเขาใช้คำว่ารถไฟสองขบวนแล่นตามกันและขบวนหลังแล่นผ่านพ้นขบวนหน้า ข้อ4ไม่เอาฮะเราอนุรักษ์วัฒนธรรมใต้ เราใช้คำว่ายิกกัน ยิกกัน ถ้ารถไฟสองขบวนยิกกัน เหมือนเดิมฮะพระเอกของเราคือสีดำกับสีม่วงดูนะ สมมุติว่าตอนแรกเนี่ยไอ้รถไฟสีดำมันนำหน้าอยู่ดูนะมันฉึกฉักของมันเรื่อยๆอย่างช้าๆครับแต่ไอ้สีม่วงยิกนะยิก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 ไอ้จุดนี้แหละครับคือจุดที่รถไฟมันจะเริ่มแล่นผ่านพ้นครับจุดนี้นะ ฉึกฉักฉึกฉักไปเรื่อยฮะฉึกฉักไปเรื่อยฮะฉึกฉักไปเรื่อยฮะแบบนี้ถือว่ายังไม่แล่นผ่านพ้นนะยังไม่ผ่านนะยังไม่ผ่านนะยังไม่ผ่านนะ จุดตรงนี้แหละครับจะถือว่า แล่นผ่านพ้นได้สำเร็จครับ มันคล้ายๆกับสูตรที่3ครับ เอาวาดรูปประกอบเร็ววาดรูปประกอบ วาดรูปประกอบนี่คือฉากแรกครับฉากแรกดำ ดำดำดำ ก็เป็นเหมือนกันหมดไม่ว่าจะที่ใด น้องครับนี่คือจุดแรกฮะ นี่คือฉากแรกฮะ ที่ สีม่วงเริ่มแล่นผ่านสีดำครับแต่ยังผ่านไม่พ้นสักที ฉากที่สองครับโดละ สีดำแกเหมือนเต่าเลย ฉันขอไปก่อนนะฉันไม่รอแกแล้ว นี่คือฉากที่สอง นี่ฉากที่สองฮะ ฉากที่สองคืออันนี้ น้องครับนี่คือฉากที่สอง ฉากแรกเนี่ยกว่ามันจะเป็นฉากที่สองได้เนี่ย ฉากแรกเนี่ยกว่ามันจะเป็นฉากที่สองได้เนี่ยระยะทางจะต้องเป็นอะไร ระยะทางจะต้องเป็นอะไรดูนะ ดูนะ น้องดูตรงนี้นะ สมมุติว่าใครตอบว่า ระยะทางแล่นผ่านพ้นเท่ากับความยาวของรถไฟ รถไฟสีดำ มันจะแค่นี้เองครับอ๋อโทษทีฮะมันจะแล่นจากหัวตรงเนี้ยจากหางรถไฟเนี่ยสีดำเนี่ยไปถึงหัว ดูหัวรถจักรเป็นหลักดูหัวรถจักรเป็นหลักหัวรถจักรอยู่ท้ายอะ ได้แค่นี้ฮะ มันจะได้แค่นี้ครับมันยังไม่ผ่านพ้นนะ ถ้าน้องการผ่านพ้นคือเหมือนเดิมเลยฮะต้องเอาความยาวของรถไฟมารวมกันแต่ ไม่ใช่สูตรที่3สูตรที่3เอาความยาวของรถไฟมารวมกันแล้วหารด้วย ความเร็วของรถไฟมาบวกกัน น้องมีจินตนาการไหมครับว่าสูตรที่4นี้น่าจะเป็นอะไร ไม่ต้องตอบเพื่อนจินตนาการในใจ น่าจะเป็นอะไรฝึกใช้สมองซีกขวา ฝึกใช้ บางเรื่องพี่ไม่ต้องพูดหมดแต่น้องต้องคิดเอง เหมือน รัฐมนตรีจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เนี่ย แกเอาของดีมาให้เด็ก ETV นี้ของดีให้เด็ก แต่น้องรู้ไหมพี่สามารถใช้สมองซีกขวาของพี่เนี่ย apply ได้มากกว่าเดิมเฮ้ยเขาเอามาให้เด็กว่ะแต่เราผู้ใหญ่ว่ะ เราก็ขอใช้ประโยชน์จาก ETV เฮ้ยไปดูเฮ้ยติวเตอร์ที่กรุงเทพมันสอนยังไงเข้าไปดูเลย โอ้ไปสอนอย่างนี้เหรอ อันไหนดีเราก็เลียนแบบอันไหนไม่ดีเราก็อย่าไปเลียนแบบ น้องดูความสามารถในการ apply ของพี่นะ สมองซีกขวาของพี่มันเปิดตลอดเลยไม่รู้ทำไมเนี่ย มันสามารถจะคิดอะไรที่ ฉีกแนวได้ พี่เคยเล่าให้น้องฟังนะพ่อพี่ตั้งชื่อจริง เจริญพงศ์ครับพี่ว่าจะไปเปลี่ยนชื่อเป็นอาจารย์คณิตศาสตร์ ไม่ชื่อเลยครับอาจารย์เจริญพงศ์สุราโสพล เปลี่ยนเป็นอาจารย์คณิตศาสตร์สุราโสพลครับ รับรองครับเวลาเขาพูดถึงคณิตศาสตร์ทีไรเขาจะนึกถึงพี่ตลอดเอ้ยอาจารย์คณิตศาสตร์โอ้ยมีอยู่คนเดียวในประเทศไทย โอ้ย อาจจะมีชื่อคณิตศาสตร์นะแต่อาจจะไม่ได้สอนคณิตศาสตร์ เห็นไหมสมองซีกขวามันเปิดตลอดอะ ไม่รู้มันเป็นคนอะไรที่จะเรียกว่า hyper ก็ได้นะคือสมองของพี่อะมันจะเปิดเพื่อ apply สิ่งที่อยู่รอบตัวพี่เนี่ยให้มีประโยชน์และสามารถช่วยคนอื่นได้ตลอดเวลาเลยนี่คือความเป็น พี่แบงค์ งงมากเลยว่าทำไมตัวเองเกิดมาพร้อมสิ่งนี้ขอบคุณขอบคุณและขอบคุณ น้องครับ สุดท้ายนะเวลาผ่านพ้นนะ แต่ยังไงเนี่ยพี่เกรงใจป๊าป๊าพี่ป๊าป๊าพี่อุตส่าห์ตั้งชื่อจริงให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ยังไม่กล้าเปลี่ยนเพราะเกรงใจพ่อด้วย นะนี่ส่วนหนึ่งเลยอ่ะชื่อเจริญพงษ์เรียก นะครับอ่ะโอเคได้ น้องครับความยาวรถไฟรวมกัน ความยาวรถไฟรวมกันแต่ไม่แน่นะ เจอพี่เที่ยวหน้าพี่อาจจะชื่อคณิตศาสตร์ก็เป็นไปได้ ความยาวรถไฟรวมกัน แล้วก็เอาไปหารด้วยไม่ใช่ความเร็วรถไฟรวมกันแล้ว ความเร็วในการผ่านพ้นมันจะน้อยมากครับเพราะไอ้นี่ก็เคลื่อนไอ้นี่ก็เคลื่อนครับไอ้นี่เลยทำไมสีม่วงเลยแซงสีดำอย่างช้าๆครับ คือให้เขียนว่าความเร็วรถไฟ ความเร็วรถไฟคันหลัง ให้เก่า ลบด้วย ความเร็วรถไฟหน้า และ ขบวนหน้า คือยังไงขบวนหลังอ่ะมันต้องความเร็วมากกว่าขบวนหน้าอยู่แล้วไปท่องสี่สูตรนี้ดีๆแล้วพรุ่งนี้มาต่อโจทย์ แล้วก็ต่อชีทที่เพิ่งให้ไปขอบคุณทุกคนมากครับเจอกันพรุ่งนี้นะครับ